หมวดอ๋อ อดีตคนรักคุณแม่แอฟสุดสตรอง ประกาศข่าวดีหลังอดทนรอมานาน หก ปี คนบันเทิงแห่ยินดี เชื่อว่าหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับพันตำรวจเอก รณกร รัตนพร หรือที่คนหลายคนรู้จักในชื่อของหมวดอ๋อ ซึ่งทางด้านหมวดอ๋อ อดีตคนรักเก่าของแอฟทักษอร พาสุเจริญ ก่อนจะเลิกรากันไปหลังคบหาดูใจกันมานานถึง สิบสาม ปี แต่ต้องบอกเลยว่าถึงแม้ว่าทางด้านหมวดอ๋อจะเลิกรากับคุณแม่แอฟทักษอรมานานแล้ว แต่ก็ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ล่าสุดทางด้านหมวดอ๋อประกาศข่าวดีเรียนจบปริญญาเอก หลังรอคอยมานานถึง หก ปีจากคณะรัฐศาสตร์ โดยทางด้านหมวดอ๋อได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า จบแล้ว พันตำรวจเอกด็อกเตอร์ หก ปีกับการอดทนร่ำเรียน ได้เป็นหนึ่งในสี่คนที่สามารถจบปริญญาเอกคณะรัฐประศาสตร์ ภาคการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กราบขอบพระคุณศาสตราจารย์ดอกเตอร์วรเดช จันทรศร แรงบันดาลใจที่สำคัญที่ทำให้เรียนมาจนจบหลักสูตรปริญญาเอกใบนี้ เพราะท่านเป็นครูอาจารย์ที่เคารพและเป็นคนหนึ่งที่เก่งที่สุดในประเทศไทย และต่างประเทศยอมรับในด้านภาควิชารัฐศาสตร์ เลยตั้งใจมาเรียนที่นี่ก็เพราะคนนี้ และท่านเป็นผอ.หลักสูตรและเป็นอาจารย์สอนด้วย ศาสตราจารย์ดอกเตอร์วรเดช จันทรศร อดีตคณบดี คณะรัฐประศาสตร์ นิด้าและอธิการบดีมหาวิทยาลัยชินวัตร และเป็นราชบัณฑิต ประเภทวิชาสังคมศาสตร์ สาขาวิชารัฐศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ สำนักธรรมศาสตร์ และการเมือง ท่านเป็นอาจารย์ที่เคารพและเรียนกับท่านตั้งแต่ปริญญาโท และกราบขอบพระคุณคณาจารย์ที่ได้อบรมสั่งสอนให้วิชาแก่ศิษย์ ได้แก่ หนึ่ง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ลิขิต ธีระเวคิน รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ราชบัณฑิตด้านรัฐศาสตร์ สอง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์บุญทันดอกไทยสงฆ์ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์วิทยาลัย สาม รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สิริภัสสร วงศ์ทองดี ผู้อำนวยการหลักสูตรมหาบัณฑิต สาขารัฐประศาสตร์ สี่ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เพ็ญศรี ฉิรินัง ห้า ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยวัฒน์ค้ำชู หก รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จุมพล หนิมพานิช เจ็ด รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อติพรเกิดเรือง ผู้อำนวยการสถาบันรัฐประศาสตร์และธรรมาภิบาล แปด ดอกเตอร์ประยุทธ์ สวัสดีเลียวกุล เก้า ดอกเตอร์สุรพงษ์ สุดท้ายที่อยากจะกราบขอบคุณมากที่สุดก็คือคุณพ่อคุณแม่ ครอบครัวและกัลยาณมิตรที่รักที่อยู่เคียงข้างและให้กำลังใจกันเสมอมา ซึ่งงานนี้ทางด้านเพื่อนร่วมวงการบันเทิงแห่เข้ามาแสดงความยินดีกันเป็นอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเต๋าสมชายเข็มกลัด ภูริจีน่าอนันนา และคนอื่นๆอีกมากมาย